สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เอส เอ็ม จี แล้ววันนี้นะครับเราจะมาตอบคำถามนะฮะ ซึ่งเนื้อหาวิดีโอเนี่ย ตรงวิดีโอที่ผมเอามาใส่เนี่ย เอามาใส่เป็นภาพประกอบเฉยๆนะครับ นะ แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ เออ มาเริ่มกันคำถามแรกดีกว่านะครับ เมื่อไหร่มันจะขึ้นมาวะ อ่าคำถามแรกนะครับ มาขึ้นมาดีเร็วต้องการความรวดเร็ว คุณชอบแซนตัวไหน อ๋อแซนที่ผมชอบก็คือ Fatal Error Sand นะครับ คือตัวนี้นะครับเกิดจากการที่ Error สะสมตัวจีโร่แซนมานะครับ คือไม่ spoil ละ ต่อเลยครับ ต่อเลยครับคำถามที่สอง เอารูปออกไปดี เออโอเคคำถามอันที่สอง จะต่อยกับ จะต่อยกับ Q and A เมื่อไหร่ ไม่ต่อยกับ Q and A ขอต่อยหน้าคุณแทนได้ไหมครับ ต่อยตอนไหน พูดยากนะแต่ขอพูดง่ายๆก็คือผมขอใส่หน้าคุณก่อนตายนะไปหาคำถามอะไรดีคำถามแบบเยอะๆอ่ะ เออ เอาให้กู เออ อย่างนี้ดิวะ คุณชอบเกมอะไรที่สุด อ๋อ คือผมชอบเกม Undertale ครับ ชอบช่องไหนมากที่สุดใน YouTube โอเค ชอบช่องไหนมากที่สุดใน YouTube เหรอ เออ ผมคิดว่าผมชอบช่อง อ่า เดี๋ยวตัดคำถามออกไปก่อนนะครับ ผมชอบช่องคามิล่า เควาส คูเอวาสนะ ถ้าพูดผิดขออภัย แล้วก็ช่องเมิร์กเนี่ย โอเคครับ คำถามต่อมาก็เป็นอายุเท่าไหร่ ผมอายุสิบสอง อยู่ชั้นไหน ผมอายุสิบ ผมอยู่ชั้นปหกทับสองครับ คิดยังไงถึงมาทำ YouTube ว่าง ตอบอย่างนี้ได้ไหม แล้วคิดยังไงถึงตั้งชื่อช่องเป็น เอส ไอ เอ็ม จี คือประวัติมันค่อนข้างยาวนานไปมากกว่าสามปีก่อนที่กูยังไม่ได้ใช้เครื่องโทรศัพท์เครื่องนี้ ผมได้เล่นเกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่า Crisis Actions Real Time Esport เอ็กซ์ พี เอส แล้วผมก็ผมกดมั่วๆ แล้วมันก็กลายเป็น เอส ไอ จี วาย ศูนย์เก้า นั่นก็คือประวัติช่องเก่าของผม แล้วผมก็เปลี่ยนเป็น เอส ไอ เอ็ม จี เขาจะยัง อ่ะ มากันกับคำถามต่อไปนะครับ อ่า ชื่อเล่นชื่ออะไร ชื่อเล่นผมชื่อ S R X M L G เข้าใจไหม <laughs> อายุเท่าไหร่ เกิดวันเดือนวันอะไรเดือนอะไร วันอะไรเดือนไรแออีไล โอเค ผมเกิด อ่า วัน จันทร์ เราเล่น ผมเกิดวันศุกร์ เดือนธันวา มันไม่ได้บอกว่าวันที่เท่าไหร่ ผมบอกวันศุกร์ โอเค อ่า คิดยังไงกับอีฟ รู้สึกยังไงเมื่อผมถูกบังคับ ยังไงบ้างเมื่อกูถูกบังคับ เมื่อกูบังคับ รู้สึกอยากจะใส่หน้าคุณครับ แล้วก็คิดยังไงกับ Epic the เอ็กซ์ ดี ไปกันที่คำถามต่อไปเลยดีกว่า ไปคำถามต่อไปนะครับ โอ้โห แม่งมาเป็นชุดมองไม่เห็นอีกต่างหาก ส่วนใหญ่พูดมากหรือน้อย ไม่มากเท่าคุณน่ะ เล่นเกม Roblox มากี่ปีแล้ว แป๊บหนึ่งไปดูก่อน อ่า เล่นเกม Roblox มาแปดเดือนแหละครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากช่องอะไร อ่า ชอบเล่นเกมอะไร เล่นเกมอะไรดีวะ ปกติไม่ค่อยเล่นเกมนะครับ เวลาว่างชอบทำอะไร ก็นอนไง ชอบวิชาอะไร อังกฤษไง ขยันมะ ขยันยากไหม ยากมากครับ พูดเก่งไหม ไม่เก่งครับ พูดเก่งไหมไม่รู้สิ ไม่ชอบวิชาอะไร วิชาอะไรดีวะ คิด คิดสิครับ คิด ตึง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  เออ เออ วิชาอะไรวะ วิชาอะไร ชอบวิชาอะไร ไม่ชอบวิชา ไม่ชอบวิชาอะไรดี อืม อืม ไม่ชอบวิชาอะไรดี คิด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  ไม่ชอบวิชาอะไรดีวะ อืม ไม่มีวิชาที่ไม่ชอบ ไม่ชอบวิชาภาษาจีนครับ อืม ชอก มีเพื่อนกี่คน เออ ไม่ได้นับครับ อายุเท่าไหร่ อยู่ห้องไหนในชั้นเรียนทับสอง หลงตัวเองบ่อยไหม ไม่รู้สิ เพราะว่าไม่ได้นับ ที่รู้ๆก็คือไม่ได้นับไง อ่าคำถามก็มีแค่นี้นะครับ โอ้โห ขอบคุณมากที่ส่ง Q and A มาให้ผมแค่ ยี่สิบแปด ข้อนะครับ ก็สำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้กดไลค์นะครับ แล้วก็ไม่ได้กด Subscribe ด้วย ให้ไปกดเดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ ผมไม่ได้บังคับนะ คือ คือถ้าจะดูช่องผมคือต้องกด Subscribe นะครับ ไม่งั้นมันจะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนจำนวนคนที่ดู ช่องผม โดยไม่ Subscribe กับคนที่ดูช่องผมโดยที่ Subscribe มีกี่คนบ้างครับ ว้าว ดูนี่สิครับ ว้าว ไปกดติดตามซะ เข้าใจไหม คนดู คนดูคนดูไปกดติดตาม สำหรับวิดีโอในนี้ก็มีแค่นี้นะครับ Q and A ยี่สิบแปด ข้อ รอไปเจ็ดนาที ง่วง ขอไปนอน ขอตัวไปนอนต่อสัก หลายวันเลย อันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่สำหรับใครที่ดูอยากจะดูวิดีโอหลังๆนี้ก็ รอไปก่อนนะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เฮ้ย ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ